สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปการทำนายดวงนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับเราจะทำนายดวง2เดือนนะครับ ทำนายเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมรวมกันเลยนะครับ มาดูกันว่า2เดือนสุดท้ายนี้นะ ดวงของชาวลัคนามังกรเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมังกรนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงต้นเดือนมีปัญหาเรื่องความเครียดความกังวล วิตกกังวลคิดมาก คิดเยอะนะครับถ้ามีคดีความอยู่คือมันจะยืดเยื้อ นะอันนี้คือ ต้องทำใจ นะครับปล่อยให้เป็นตามกระบวนการนะตัวนี้นะ ก็อย่าได้ไปกังวลอย่าได้ไปคิดเยอะนะครับ ในด้าน ความรักนะคนโสดจะเจอคู่แบบปุบปับฉับพลัน นะตัวนี้นะครับ สำหรับหรือว่าใครมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมีของขวัญของฝากเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ ก็คือมันจะมีเกิด ปรากฏการณ์เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะครับแบบไม่คาดฝันแต่มันเป็นเรื่องดีนะ ใครที่อยากจะมีกิจการนะครับพวก คาเฟ่ เสื้อผ้าแฟชั่นเด็กวัยรุ่นอย่างนี้ นะครับก็มีได้นะตัวนี้นะ ทำได้นะ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีกิจการเหล่านี้อยู่แล้ว มันก็ยังเป็นไปได้ ไปได้ดีคือช่วงเดือนนี้คือยังมีลูกค้ามีคนเข้ามานะครับเนี่ยความวิตกกังวลนี่ก็ต้องระวังเลยนะเนี่ยมีความเครียดมีภาวะเครียดนะครับ ชาวมังกรนะในเดือนนี้นะ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะ เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องงานน่ะมันไปได้อยู่แล้วแต่มันความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นแต่มันช้าหน่อยเนี่ยตกงานมันก็ได้งานนั่นแหละ นะครับเนี่ยเรื่องงานเนี่ยต่อเนื่องเลยจนถึงธันวา เนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับเนี่ยงานยังมั่นคงเนี่ยช่วงเดือนธันวาเนี่ยจะเริ่มดีแล้วนะครับมันจะเริ่ม เซตตัวแล้ว อะไรก็ตามนะครับ เนี่ยเจ้านายก็เมตตาหรือมีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศนะ หรือใครที่ จะทำงานสมัครงานเกี่ยวกับ บริษัทต่างชาติอยู่เนี่ยอันนี้คือก็ดีเหมือนกันนะครับ คุณอาจจะได้ทำงานในสถานทูตอย่างนี้ก็ได้นะใครที่ มองงานเหล่านี้อยู่นะนี่การเงินดีมากๆนะพอเข้าเดือนธันวาชาวมังกรเนี่ยนะการเงินดีเลยนะครับได้ไพ่เศรษฐีด้วยโอ้โห สุดยอดอ่ะ นี่การเงินดีดีดีต่อเนื่อง นะครับลูกหลานบริวาร อาจจะใช้เงินเก่งหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคุณเพราะว่าการเงินคุณมันมาเยอะนะครับในเดือนธันวานะชาวมังกรนะหรือถ้าเกิดคุณมีที่เนี่ยอยากจะขายถึงเป็นที่เล็กๆแถวชานเมืองนะมันก็จะได้ขายนะครับ แต่ถ้าเป็นกิจการธุรกิจส่วนตัวที่มีอยู่ชานเมืองนี้ก็ดีเหมือนกันนะอันนี้นะครับใครทำ พวกเครื่องรางของขลังเนี่ยก็ทำได้นะได้ทำอยู่นะเนี่ย สายมูต่างๆเนี่ยขายพวก เครื่องรางของขลังหรือว่าอัดกรอบพระอย่างเงี้ยเช่าบูชาพระวัตถุมงคลต่างๆนี่คือก็ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่า มาดีช่วงตอนท้าย ปลายเดือนพฤศจิกายนไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนธันวานะครับ จะเริ่มดีตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกานะครับชาวลัคนาราศีมังกร อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ